ผมไม่สามารถทําชั่วช้าลามตกตัวก็เปิดได้เพราะผมเกลียดความชั่วที่สุดตั้งแต่เป็นคราว่าตั้งแต่เป็นหนุ่มแล้วนี่ผมคิดว่าถ้าผมมีนิดมีเดชตั้งแต่เป็นหนุ่มผมจะไปฆ่าคนชั่วให้ตายหมดทั้งโลกเหลือไว้แต่คนดีเมฆ้าเลขออกบัะชาหรือเตรียมตัวออกบรระชาก็ตั้งใจมั่นว่าไม่มีพระบริสุทธิ์ในโลกมนุษย์จักภาวนาสุดโต่งสละเป็นสละตาย ไปกราบพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ที่เมืองพระนิพานไปแสดงอาบัติที่เมืองพระนิพานกับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สาวกดูใจเราที่เห็นจะบอกว่าทำเมาทำเมาเหมือนด่าเราอีกเมาไม่เมาก็รู้แก่ใจนี่คือธรรมคือวินัยเราจะปล่อยให้พวกเต้ัหีนอกนินนอกลอยนี่มาฆ่าพ่อตัวเองหรอถ้าพวกเรา ละเลยปล่อยปะละเลยก็แสดงว่าพวกเราไม่ใช่พระไม่ใช่สมัมมนะไม่ใช่อุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์บริบูรณ์นี่พวกเราก็พอยเป็นเดียร์ถีนอกีตนอกลอยเป็นพวกทําลายศาสนาร่วมกันเป็นพระถ้าไม่อาจไม่หานไม่กล้าสู้เพื่อรักษาหลักธรรมแบบวิน,นัยก็แสดงว่าเป็นพวกดียร์ีนอกีตนอกลอยหรือเป็นมหาโจรปล้นศาสนาพ้อมอุบาสุกศิกาไม่ชีพระเขาด้วยพอกันหมดเลย พวกนี้เวลาตายไปที่ไหนตมในมหาเวจีนรกเคยไปเที่ยวน,นรกไหมล่ะหนุ่มก็ไปเที่ยวน,นรกตั้งแต่ไปคาราวาสนู่นภาวน,นาเก่งนั่นไปคาราวาสนู่นเห็นนรกเห็นสวรรค์ลงใจด้วยความเชื่อความร่วมใสมีคิดที่อยู่ทางโลกอีกเห็นไหมล่ะอยู่ทําไมล่ะตายแล้วก็ต้องตกนรกมีวิธีเดียวบัรพชาเท่านั้นที่จะข้ามนารกได้ แต่การบรรพชาธรรมดามันก็ข้ามนรกไม่ได้ยกเว้นจิตอรหันเห็นไหมละ่ะนั่นเลยเป็นปฏิปทาที่โสสุดโสเป็นโสตายหลวงปู่บางสิ่งนี้ถ้าไม่สามารถจงมรรคทรงผลก็จะต้องตกนรกพอได้ยินคําว่าน,นรกเท่านั้นใจนี่แป่งไปเลยโอ้ยไม่เอาละพอเห็นมาแล้วนี่นี่ทางลงนรกนี่นรกใครกตกปัง่งก็มีแต่พระเรานี่แหละ โอนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองดิ้นกระเดวีวกระเดีวกระเดีวอยู่ในรถน,นั่นสมน้ำหน้ามันพอออกใจนั้นรกก็เป็นเปรตอยู่ในดาอากาศห่มผ้าเหลืองไฟไม่นี่มีในพระสูตรนี่ที่พระโมคคัลลาไปเห็นแล้วขอากราบทูลพระพุทธเจ้าว่าเปรตพวกนี้ทำกรรมอะไรทาไมต้องห่มผ้าเหลืองเหมือนพระโอนหัวปกติล่างยาวใหญ่เป็นโยอดน่นหรือหลายโยอดน่น ร้องโอดโอวยหอยหวนไฟไม่จีบอนบางทีก็ถูกพวกแกล้งพวกกาจิกกินร้องโอดโอดวยหอยหวนอยู่ในนภา,ากาศระดับไหนละ่ะระดับเราไม่รู้มีเห็นเห็นแต่ในตำราเปตดก็อยู่ในตำรานรกอยู่ในตำราสวรรค์อยู่ในตำรานี่มันไม่ได้เห็นมันก็เป็นอย่างนั้นเลย ความเชา่อความเรื่องแสงก็ไม่มีเรียนเป็นมาหาก็ยังไม่รู้เหมือนมหาจิตประโยคที่ไปถามเราในป่าปีนั้นที่ดังพูดในฝังเมื่อกี้แต่จําจชื่อได้นี่ก็จะประกาศชื่อเลยนะเสียดายจาชื่อแกไม่ได้ถ้าเราจอป่าอยู่ก็รูปเจอยต,ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมานะเราไม่ได้สนใจกับสิ่งนี้นะเพราะตั้งใจแล้วว่านี่จิตอหรหันจะต้องเกิดจิตอหรหันจะต้องเกิดจะต้องข้ามนารกให้ได้ข้ามทุกขติให้ได้ข้ามเปรตให้ได้ คือข้ามนี่นรกเป็ดอสุลกายสัต์เดฉานจะข้ามไม่ได้ถ้าไม่ใช่จิตอหรหันก็ข้ามไม่ได้เป็นมนุษย์ก็ยังข้ามไม่ได้ต้องตกนรกเป็นเิวดาก็ข้ามไม่ได้ต,ตกนรกเป็นรปรพรหมก็ข้ามไม่ได้ต้องตกนรกเป็นอรุปรพรมก็ข้ามไม่ได้ต้องตกนรกทั้งการพบรูกพบแล้วลูกประลพยังหมุนเวียนเปลี่ยนไป เหมือนกับขอบดงหรือเหมือนกับมดไตขอบดงหมดบุญจากพรมแลว้วการที่จะเป็นพรมอีกยากต้องตงนกนรกหรือว่าพรมก็จะเช่นเดียวกันหากแม้นดับทุกสิ่งอย่างเหมือนนิพพานของพระพุทธเจ้าเตมีอายุออกจากกระลุพก็ต้องตงนกนรกเหมือนบินไปมีวันที่จบสิ้นหรอมีจุดเดียวที่จะข้ามได้ก็คือเมืองนิพพาน นั่นแหละเราจริงมุมาน,นะบากบาันเอาชีวิตแรกชีวิตแรกตามปากตามเขาตามป่าต่างก็นริสุทปีน, 10, 10ปนี่ก็เพื่อจริงเดียก็คือจิตอรหันต์แต่ทำวินัยเรานี่สะอาดหมดจดบริสุทธิ์พุทธพงตั้งแต่เก้าแรกกับรรพชยนี่มีคําว่าที่ต้องตีตัวเองเรื่องทาเรื่องวินัยนี่นั่นบริสุทธิ์พุทธพงที่สุดเพราะจิตสมาธินี่เห็นไหมละ่ะสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วในทางมรรคทางผลทางหลุดทางผลสมาธิวิสุทธิเห็นไหมละ่ะ เห็นไหมล่ะนี่คือทางเดินที่ถูกต้องดีงามปัญญาวิสุทธินี่ก็คือทางเดินที่ถูกต้องดีงามทางมรรคทางผลทางหลุดทางผลเราไม่มีว่าคำด่างพ้อยใดๆนี่เรากล้าพูดกล้าเทศเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองในบ้านคงต่อไปต่อไปอย่างงั้นวันที่เราออกบรรพชาเนี่ยเราจึงตั้งสัตว์อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ เวลาวันที่เรานี่ออกสงเคราะห์ลกเราก็ตั้งจัดสมบุญบริบูรณ์ขอสาทุที่ลูกสาธุทูการในคอมเมนต์แล้วก็ดีที่คำติเตียนที่ทำให้เรามีจิตใจฮึดสู้ต่อไปแล้วเสมอกันนี่คำยกย่องนี่คำไอ้คำยกย่องแต่ละเถืกับคำคำนินตาแลาเสมอกัน เราเชื่อลงตาบวชนี่เสมอกันนี่แกบนี่ข้าเปลือกก็ชั่งน,น้ําหนักเสมอกันไม่มีคําว่าเข้าเปลือกไม่มีคําว่าแกบไม่มีคําว่าเข้าวสารเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือเสมอกันไปหมดนั่นมันิมาปฏิปทาความพอดีเกิดมันเป็นอย่างนั้นน้ำตาท่านเจถูลงเราไม่มีได้มีเสียก็ใครนะ่จะมีได้มีเสียงไงก็เพราะไม่ได้สนใจอลไรในการพบรูปพบอลไรรูปพบแต่เมื่อชีวิตยังอยู่ ต้องทำหน้าที่ให้ดีหน้าที่เดี๋ยวนี้คืออะไรนั่นต้องรู้หน้าที่หน้าที่เดี๋ยวนี้เราเป็นพระเป็นสามเณรใครเป็นพ่อเป็นแม่เราคือสมณะโคดมพุทธเจ้าเมื่อพ่อแม่เรานี่ได้ตายแจกไปแล้วท่านฝากอะไรไว้เป็นสมบัติให้กับลูกกับหลานหลักธรรมหลักวินัยนี่ฝากอย่างนี้ไม่ได้ฝากโบใ์ใหญ่สลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ ไม่ได้ฝากเงินฝากทองในธนาคารเป็นหมื่นล้านแสนล้านไม่ได้ฝากพวกนี้นี่ทำบิไหนนี้มูลมรดกทรัพย์สมบัติอริยทรัพย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ฝากไว้ให้กับพวกเราลูกรักษาไหมพวกเราเป็นลูกของสมณะโคโดมพุทธเจ้าหรือไม่ถ้าเป็นลูกต้องรักษาถ้าไม่ใช่ลูกเราก็รู้ พ่อพวกนั้นทําลายศาสนาพวกนั้นทําลายหลักธรรมแบบวินียพวกนั้นเบ๋เข้ามาทันทีลูกปั๊บเลยนะตาไก่เบ๋ก็ามาทั้งพระทั้งอุบาสิกาก็แสดงว่าพวกนั้นเจาะหาเลยคือพวกนั้นเหลเป็นพวกดินละถีตอกดีดนอกลอยเป็นพวกปลอมบวชเป็นอุบาจกอุบาสิกาปลอมเข้ามาเพื่อทําลายพระพุทธศาสนาเจาะไปเลยเจาะไปดูเลยว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงเจาะไปดูเลยว่าเขาอยู่ที่ไหน เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมตั้งกองทัพธรรมให้มั่นคงเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาไม่งั้นก็จะถูกพวกนั้นทำลายต่อไปต่อไปนี่ลวงปู่เนี่ยเป็นครูเป็นบาให้ลูกเป็นจอมทัพให้ลูกถึงการเวลาแล้วลูกเหลืออีกเวลาไม่กี่ปีพวกเราก็จะตายแล้วลูกเดี๋ยวนี้ก็อายุกันไปห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดจิบแล้วลูก เห็นไหมล่ะพ่อแม่ครู์จก็ล่วงไปล่วงไปผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยล่วงไปล่วงไปผู้ที่ทรงเตทรงผีอุบัติขึ้นออกเฟซออกกลิ่งออกกลายทำลายศาสนากินข้าวทุกเวลาให้ดูเลยจับเงินจับทองให้ดูเลยเตทีไหมประมาทพ่อตัวเองขนาดนั้นเหรอไม่ได้ลึกถึงอุปการะัคุณอันยิ่งใหญ่พระเมตตาของพระพุทธเจ้าผู้เป็นพ่อผู้เป็นครูผู้เป็นบาแล้วเหรอ ผู้ที่ทําลายหลักธรรมหลักวินัยทําลายพระพุทธเจ้าพวกนี้ต้องจมในมหาอเวจีทันทีทันทีนี่ประมาทพระพุทธเจ้าประมาทพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีรอดล้านภาษาก็ตามมีลาบจักรละมากก็ตามมีเตจมกับจมนูเข้าใจไหมที่พูดในฟังนี่พูดเรื่องการปกป้องรักษาหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนาถ้าพวกเรารวมตัวกันได้เยอะเ ก็จะสามารถทําให้พระพุทธศาสนาจเจริญรุ่งเรืองมั่นคงด้วยธรรมด้วยวินนยประเทศไทยก็จะสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยชาติศาสนาสถาบันและก็จะเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบสืบสืบ,สบ,สบไปขอมูทาสนาโดยสาธุ